คือแผ่นดิน
เปิดประวัติตำนานย่ามุกย่าจันเมื่อมาถึงภูเก็ตต้องมาไหว้สักการะขอพรสักครั้ง ถ้ามาถึงภูเก็ตแล้วไม่รู้เรื่องนี้ถือว่าพลาดมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของย่ามุกย่าจันหรือท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทรสองวีรสตรีผู้พลิกประวัติศาสตร์ไทยสองท่านนี้คือคุณหญิงจันและคุณมุกเป็นลูกสาวเจ้าเมืองถลาง จังหวัดภูเก็ตในอดีต ที่เติบโตมาในยุคที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสองวีรสตรีนี้จะกลายเป็นความหวังสุดท้าย มาถึงในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ในยุคสงครามเก้าทัพ เมื่อกองทัพพม่าบุกประชิดเมืองถลางอย่างหนัก แถมเจ้าเมืองก็เพิ่งถึงแก่อนิจกรรม เมืองถลางไร้ผู้นำ แต่ย่าจันย่ามุกไม่ยอมแพ้ ท่านทั้งสองได้รวมพลังชาวบ้าน และใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดลวงทัพพม่าด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ถลางชนะศึกพวกท่านกอบกู้เมืองถลางด้วยเงื้อมือของข้าศึกได้สำเร็จ วีรกรรมอันกล้าหาญนี้ทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงยกย่องและพระราชทานนามอันทรงเกียรติเป็นท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรเป็นเกียรติประวัติคู่แผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อนุสาวรีย์ย่ามุกย่าจันหรืออนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรพิกัดวงเวียนสี่แยกท่าเรือตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
พอกูอยู่กูกูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัก